จะเที่ยงแล้วมาริสากินอะไรดี
กะเพราแล้วกัน
กะเพราคิดยากมากเลยแล้วกะเพราอร่อยๆหากินยากด้วยนะอ๋อแถวเนี้ยมันมีอยู่ร้านนึงเนี่ยร้านนี้อร่อยเดี๋ยวพาไปกิน
อร่อยจริงหรือเปล่า เอาไปไหนอะ
เดี๋ยวไปผัดกะเพราแป๊บหนึ่ง
ต้องทำเองเหรอ
เออรอแป๊บนึง
โอ้โห ชิมเลยนะ อืม อร่อยอ่ะ อืม แต่อันนี้อร่อยกว่า หอมกลมกล่อมเข้มข้น
เข่งข้งเลย
แล้วเขามีเมนูแค่นี้หรือเปล่า อืม
น้องจัดมา
เอาวันนี้ก่อนเลย